ก็จะมาเล่นแบบข้ามความลึกลับฆาตกรรมนะคะ ซึ่งมันอัปเดตใหม่นะทุกคน นี่ เรามาเล่นกับเพื่อนนะคะสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ น้องเนกคนเดิมเอง แต่ช่องโดนแบนไปแล้วช่างมันเถอะค่ะเข้าไม่ได้อ่ะ
ฆาตกรเบคอน
เข้าไม่ได้อ่ะ
แช่แข็งคืออะไรอ่ะ
แช่แข็งก็คือแบบเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยเอ้ยมุ้ยเป็นฆาตกรทุกคน อ้าฆาตกรจะไล่จับเราแล้ว เราห้ามบอกบทกันนะแต่ว่า เออช่วยด้วย
เสร็จแล้ว ก็แบบประมาณนี้นะเออ
ทุกคนช่วยด้วย
ปิ่งมันขึ้นให้ตรง
ทุกคนตอนนี้สเน็คเข้ามาได้แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้สเน็คด้วยนะคะ
ให้เรา
ขอออกหมดแป๊บนึงนะ
เอง เองเอง
ฮะ
ให้เราลงในอันไหน
ที่แบบช่องเรียวเองอะ
อ๋อได้
เรารู้สึกฆาตกรเล่นไม่เป็นอะ
เราออกเลยเพราะเมื่อกี้มันค้าง
โอเค สเน็คอยู่ไหนอะ อยู่จุดเกิดใช่ปะโอเค
ดูเองอยู่
มันต้องมีคนพลาดมาชูไว้
เรามีสองแอคนะคะทุกคน เรามีสองแอคนะคะแอคหนึ่งเปิดหน้าแล้วก็ทำแต่ลงหน้าเรานะคะอีกแอคหนึ่งเป็นแอคที่เล่น Roblox นะคะเล่นแต่ Roblox กับเล่นแชทปลอมนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากไปติดตามด้วยนะคะทุกคน
อย่าพูดเสียงดังได้ไหม
โอ๊ะ
พูดเบาๆอย่าพูดแบบเสียงกระแทก
ทุกคนเราไม่อยากเป็นฆาตกรช่วยเราด้วย ไปโหวตกันว่าเราจะเอาด่านไหน เขาโหวตกันหรือยัง ฉายานะทุกคน
ใช่ค่ะเรียกงูก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยฆาตกร
เฮ้ย
เราเป็นคนดีเรีย
อ๋อเขาไม่ได้ตาย เขาแค่นอนหลับ
ใครนอนหลับ
ตกใจ ตกใจ
เอ้ยนี่ใครเอ้ย ศพนี่หว่า
เรา เราตายแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ไอเหลืองเป็นทุกคน
เฮ้ย
ทุกคน อีเหลืองมันจะฆ่าเราแล้ว
หมิงน่าสงสารมาก
เฮ้ย มันโดน มันโดนยิงแล้ว เย้ทุกคน เราชนะพวกเราชนะ
เย้
คนบริสุทธิ์ชนะทุกคน เห็ด
ทุกคนเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปอัดคลิปกันนะคะ คลิปแรกที่เราจะลงเลยก็คือ เราจะ spoil ไว้ก่อนคลิปแรกที่เราจะลงนะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเขาวงกตแล้วก็เล่นกับเพื่อนสามคนได้เลยค่ะ แล้วก็ไอ้เขาวงกตผีอันนั้นนะคะที่พี่แม็กเคยเล่นใช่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 เป็นอะไรเอ่ยโอ
แมนชั่น
<coughs>
้โหว้าเราไม่ไว้ใจอ่ะ
เรากลัว เรากลัว เรา โอ้โห แถวนี้คนเยอะมากเลย เราไม่รู้ว่าใครจะตุย
หมิงไปด้วยกับ
ราตาตุยก่อน
เมื่อกี้เราเห็นมันฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย คุณโล้นเหรอ โล้นเหรอ
เออ ไอ้โลนแดงอ่ะ ไอ้โลนใส่เสื้อแดงอ่ะ ไอ้คนที่ขี้ไม่ล้างตูดอ่ะ
อ๋อ
เราไปกับหมิงก่อน โอ้ my god
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่อีพ่ออีแม่
ช่วยด้วยช่วยเราด้วย
มีใครจะมาหลบกับเราไหมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เอ้าอีแดงมันมาฆ่า
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่กับเรามันล่อเรามา
เรากำลังดูหมิงอยู่ตอนนี้มันกำลังตามหมิงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตัว
สเน็
โหวตไป
นี้มัน
กเหรอ
อ่ะแค่นั้นแหละ ใครเป็น ใครเป็นไอ้นี่ก็ เนี่ยคนนี้เขาเป็น เย้ ชนะแล้ว
เย้ชนะแล้วเราจะเริ่มอัดคลิปแล้วนะคะเอออัดคลิปแบบมีเดียละกันหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นแบบฆาตกรลึกลับนะคะ
วันนี้ก็
<laughs> ช่วยเพื่อนเปิดคลิป
ใช่ค่ะมาพบกับชูคิมเองนะคะ
อุ้ยดูทุกคนมาต่อกันดิ
นี่ก็น่าจะเป็นคลิป Oh my god โอเค ตอนนี้ก็คือแบบมาดูกันนะคะว่าจะได้เป็นอะไร ไอ้เหลืองไหนอ่ะ เดี๋ยวเหลืองไหน ยังไม่รู้เลยว่าเหลืองไหนอ่ะ
อะไร
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองกล้ามโตเหรอ บริสุทธิ์ติดกันมาสามสี่ตาแล้วนะ
คนคนหัวแดงเขาส่งเขากลัวเราอ่ะ เขาเดินหนีเรา
เฮ้ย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 เราต้องเกาะกลุ่มนะคะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อยากรู้ว่าไอ้ขาวๆอ่ะ นี่นะคะ มุ้ยอยู่ไหนอ่ะ มุ้ยมันออกไปยัง เมื่อกี้ล่ะ เป็นฆาตกรไม่เนียนนะคะ
เนียนอยู่ เนียนอยู่นะอุนเจอร์
อ้าว โอ้ my god น้องมุ้ยคุยส่งมาแล้วมันก็เด้งมาในไอ้นี่เดี๋ยวเราตัดช่วงนี้ออกก็ได้ไม่เป็นไรคำกันต่อไม่ทัน มาดูกันว่าจะได้เป็นอะไรอีกหนึ่ง
โชคเราไม่ช่วยเลย
โอ้โห ไม่เชื่อเราก็ตามใจ ตอนนี้นะคะเราได้เป็น เอ็ม วี พี แน่นอน หรือเปล่าเราจะมาฆ่าฆาตกร
รู้เลยสเน็กได้เป็นนายอำเภอแน่ๆเลย
ให้ถูกนะเนี่ย
เออ ถ้าเน็กตายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บปืน
โอ้ my god ไม่คือมันต้องยิงให้ถูกแล้วคือยิงโคตรยากว่ะ
อืม ไม่จะเปิดเผยร่าง
บอก บอกเลยยิงโคตรยาก อ้าเก็บปืนเก็บปืน
เออตายอ่ะ ทุกคน เราตายรอบแรก
ทุกคนเราเป็นการ ที่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ
เออมัน
รอบแรก มันตื่นเต้นน่ะ
เออ แล้วฆาตกรคือแบบคนนี้เขา pro player เกิน
ใช่
<laughs> เออฆาตกรชนะ
อะ โอ
คนคน้นี้ฆาตกร
จะเป็นอะไรเอ่ยโอเคผู้บริสุทธิ์
ทุกคน
เราว่านะเราไม่ไว้ใจแล้วน้ำเสียงแบบเนี้ย เฮ้ยแก
อะไร
โอ้ my god
เฮ้ย
อ้าว เบคอน เบคอนหญิง
ยุ้ยชนะแล้ว เราเป็นนายอำเภอ
โอ้ my god
เรายิงไม่โดนตัวเขาด้วยซ้ำอ่ะแต่เขาตาย
เราอ่านมาหกนาทีนะคะ
อะไรคืออัดมาสี่สิบห้านาที
โอ้ my god อ่าผู้บริสุทธิ์นะคะ
เป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกัน
คน
หรือเปล่า
หรือเปล่า
ก็คนนี้
ใครเนี่ย
คนนี้เป็นคน เออ ไม่ใช่ หล่นแหละ ไม่รู้ฆาตกรเลยอ่ะ
เออ แล้วเขาเอาคนที่เขาถือของเขาถืออะไรอะ
ไอครีม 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 ไอครีม
ไปดูที่ชอ้า เราโดนฆ่า
อ้าว เขายิงมั่วเหรอ
เขาไม่ได้ยิงมั่วแต่เราเห็นฆาตกรจังๆเลย เยอะๆ ใส่เสื้อสีดำแขนยาว
อ๋อนี่ไง ผู้หญิงใช่ปะตัวอ้วนอ้วน
ใช่
อ้วนเหมือนสเน็กเลย อุ้ยคนนี้เขาชนะเขาเป็นฮีโร่
อืม Hello Hello
แบบอัดไปนานพอสมควรแล้ว นี่นะคะอย่าลืมไปกดติดตามเพื่อนเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ทาง TikTok นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ทางเฟซนะคะชื่อโรเจอร์
ใช่ค่ะ เออไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้
โรเจอร์มีหลายคน
โอเคค่ะ แล้วก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ก็ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ